ไปดูภาคการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ ตอนนี้ชลบุรีที่พัทยาเขามีการปรับแล้วก็เดินหน้าเรื่องของการท่องเที่ยวกันค่อนข้างที่จะมากนะคะโดยเขาชูโรงว่าเขาจะเป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่นะคะเขามีสโลแกนด้วยนะ
อืม ครับ อืม
พัทยาไม่มาไม่ได้ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะเขาก็จับมือกันกับเมืองพัทยาเปิดฤดูการท่องเที่ยว Neo Pattaya พัทยาไม่มาไม่ได้นะคะ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานะคะได้ร่วมกันกับเมืองพัทยาและสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่เตรียมเปิดฤดูท่องเที่ยวเมืองพัทยานะคะภายใต้แนวคิด Neo Pattaya พัทยาไม่มาได้ไงเพื่อที่จะแสดงถึงความพร้อมในการรองรับการท่องเที่ยวในการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทยตลอดทั้งปีโดยมีนายสนธยาคุณปลื้มนะคะนายกเมืองพัทยานายวิบูลย์นิมิตวานิชค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวภูมิภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ร่วมแถลงข่าวด้วยทีนี้ Neo Pattaya เนี่ยก็คือแนวคิดที่เมืองพัทยาเขาจะใช้เป็นพลังข้ามผ่านสู่โลกดิจิตอลเปลี่ยนภาพลักษณ์ชายหาดที่ทอดยาวนะคะกว่า 60 ปีให้มาเป็นชายหาดที่ปราศจากขยะปรับภูมิทัศน์ให้สอดรับกับโครงการของ EEC สู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมยุคใหม่เตรียมตัวและก็เตรียมพร้อมนะคะในการจัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยวสาธารณะสำหรับรองรับการเดินทางแบบ New Normal ควบคู่กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจรองรับการพัฒนา EEC ภายใต้แนวคิด Neo Pattaya พัทยาโฉมใหม่ใส่ใจไม่ทิ้งกันนะคะถือว่าเป็นการขับเคลื่อนฐานรากด้วยกัน 4 กลุ่มค่ะก็คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมมุ่งสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นใหม่นะคะให้สอดรับกับ EEC เดินหน้าพัทยาไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนคุณผู้ชมคะททท.เขาเล็งเห็นนะคะว่า Neo Pattaya เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบของปกติใหม่ที่จะต้องสร้างประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวให้แก่นักท่องเที่ยวควบคู่ไปกับสุขอนามัยและก็ความมั่นใจโดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญในการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่มศักยภาพเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการนำเสนอสินค้าและกิจกรรมทางการท่องเที่ยวสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มศักยภาพได้อย่างเช่นอะไรก็คืออย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มครอบครัวกิจกรรมล่องเรือยอชต์กิจกรรม soft adventure เหล่านี้เป็นต้นนะคะซึ่งกิจกรรมทางการท่องเที่ยวเหล่านี้จะสามารถสร้างสรรค์ประสบการณ์ในการเดินทางให้กับเหล่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ยังจะมีอีเวนต์ทางการท่องเที่ยวเพื่อที่จะเป็นการสร้างบรรยากาศในการเดินทางให้มีสีสันกลับมาคึกคักอีกครั้งตลอดทั้งปียาวไปจนถึงปีหน้าเลยเขามีการเตรียมจัดงานเอาไว้แล้วนะน้องเก่ง
ครับ
อย่างเช่นพัทยามิวสิก 2020 เตรียมแล้วพัทยาเข้าดาว
อืม
2020 ปลายปีนี้ใครอยากจะไปสัมผัสนะคะพัทยาไม่มาได้ไงต้องไปกันแล้วล่ะค่ะ
อืมครับ อืม